สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องเมียเอก Channel ค่ะ สำหรับท่านที่โทรเข้ามาสอบถามนะคะ หรือคอมเมนต์เข้ามาสอบถามนะคะว่ามีเครื่องเดิมๆตามสภาพขายไหมมีค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องขออธิบายคำว่าขายตามสภาพของที่ร้านก่อนนะคะ เครื่องที่ขายตามสภาพของที่ร้านนะคะ ก็คือเครื่องที่หมุนแล้วติดค่ะใช้งานได้ค่ะ แต่ทางร้านจะไม่ได้เช็คให้นะคะว่าลูกปืนตัวตัวไหนแตก ลูกยางตัวไหนขาด อันนี้เราจะไม่ได้เปลี่ยนให้ค่ะ มันจะไม่ได้ทำการเปลี่ยนให้นะคะ ก็คือขายตามสภาพอะค่ะ แต่เครื่องติดใช้งานได้ค่ะ ยังไม่ได้ทำการเก็บสีแล้วก็ยังไม่ได้ทำการซ่อมใด ๆ ค่ะ อย่างเช่นเครื่องตัวนี้ค่ะ เครื่องตัวนี้ค่ะ คูโบต้า อี ที เก้าห้า ค่ะ ขายตามสภาพค่ะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท เครื่องเดิมๆค่ะ เครื่องติดง่ายนะคะ เครื่องแห้งดีค่ะ ไม่เยิ้มค่ะ เรายังไม่ได้ทำการเช็คสภาพนะคะ ก็คือขายตามสภาพเนาะ ยังไม่ได้เก็บสีค่ะ ลูกค้าต้องเอาไปทำเองนะคะ แต่เครื่องติดค่ะใช้งานได้ค่ะ ขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทค่ะ เป็นเครื่อง คูโบต้า อี ที เก้าห้า นะคะ เดี๋ยวมีคลิปเสียงค่ะ ให้ชมในช่วงท้ายนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้ค่ะ เบอร์ที่ขึ้นในคลิปนะคะ ศูนย์ เก้า สาม สอง หก เจ็ด เจ็ด สาม สาม ศูนย์ ค่ะ เดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องกันค่ะ